อะไรที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้ บนโลกที่ยากขึ้นทุกวัน บางทีอาจเป็นคำพูดที่มาในเวลาที่ต้องการ อาจเป็นรอยยิ้มที่มีความหมาย หรืออาจเป็นแค่สองนาที ที่ได้คุยกับใครบางคน True Move มุ่งมั่นพัฒนาเครือข่ายให้ก้าวไกล เพื่อคนไทยทุกคน
คุณมีข่าวดีอะไรเหรอ อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะ อะไรทำให้คุณดูมั่นใจได้ขนาดนี้ บอกได้ไหม อ๋อ รู้แล้ว คุณขับฮุนไดนี่เอง ฮุนไดสะท้อนความต่างที่เป็นคุณ
เจอแดดแรงก็ไม่กลัวผิวคล้ำเสีย
ใหม่ Nivea For Men White Cream สูตรสำหรับผิวคล้ำเสียมาก ให้ผิวแลดูกระจ่างใส ห้า ประการ พร้อมปกป้องผิวจากแดด ใหม่ สูตรสำหรับผิวคล้ำเสียมาก และสูตรสำหรับผิวมัน
มาไม้นี้จะเอาอะไรอีกล่ะ
ผมอยากเรียนซัมเมอร์
อยากจะเปิดร้านเสริมสวยนะคะ
แกล่ะ
ผมอยากซื้อทีมฟุตบอลครับ
คิดดีนะ เอาไปทำทุน
โฟร์โมสแจกทองทำทุนมูลค่า สอง ล้านกว่าบาท เขียนชื่อที่อยู่พร้อมชิ้นส่วนโฟร์โมสพาสเจอร์ไรซ์ก่อน ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ เร็ว
Epic Sale มหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ราคาประหยัดลดสะใจกับไทยแอร์เอเชีย ในประเทศเริ่มต้นที่ สิบ บาท ต่างประเทศเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จองด่วนวันนี้ถึง ห้า พฤษภาคมนี้ที่ แอร์เอเชีย ดอท คอม
ลูกใครวะหนอนน้อยตัวนิดเดียวฮะ
อายเขาแย่เลย
เป็นไรแท้ใจดำเหรอ
เด็กอะบริสุทธิ์เสมอ ถนอมไว้ด้วยดีนี่เพียว สบู่เหลวถนอมผิวและผมทารกอ่อนโยนพิสูจน์ได้
วาสลีนรู้ดีว่าขาวธรรมดา เทียบไม่ได้กับขาวอมชมพูอย่างมีสุขภาพ Vaseline Healthy White ถูกคิดค้นขึ้นเพื่อให้ความกระจ่างใสและบำรุงอย่างล้ำลึก สูตรผสมโยเกิร์ตให้ผิวกระจ่างใส ขณะที่ Triple ยู วี Filter ช่วยปกป้อง เห็นได้ถึงความแตกต่างเมื่อผิวกระจ่างใสมีสุขภาพดี
ชาลิปตันไอซ์ทีเลมอน ให้ความสดชื่น ผสานชาคุณภาพเข้ากับเลมอนชั้นดี พร้อมพบขนาดใหม่ เพิ่มหนึ่งบาท เพิ่มอีกครึ่งขวด
ผมว่าทุกสิ่งรอบตัวมันจิ๊กซอว์ ที่สามารถรวมเข้ากันได้ แค่รู้จักเลือก งานดีไซน์ที่ดีก็เช่นเดียวกัน ต้องมาจากการเลือกวัสดุที่มีข้อดีที่ต่างกัน ผสมให้เข้ากันอย่างลงตัว
ชุดห้องนอน Teseo Collection หนึ่งใน Joy Quality ดีไซน์ดี การันตีคุณภาพจาก Index
อยากกินฮอทดอก ฮอทดอก ไม่มีซอสมะเขือเทศเหรอ ต้องงี้สิ Twisty Shot รสฮอทดอกและซอสมะเขือเทศ
ใหม่ Twisty Shots ทู in วัน อร่อยสองรสในช็อตเดียว <laughs> มือหนึ่งช็อต มือหนึ่งมัน Twisty Shots
ต้นเปิดเทอมใหม่เสื้อใหม่ ต้นปีใหม่ใส่เสื้อใหม่
ตัวเดิมนี่แม่
ยิ่งซักยิ่งใหม่ เพราะเปาไว้ใหม่ ยิ่งซักมากครั้ง ยิ่งขาวมากขึ้น เปาไว้ใหม่
ความสนุกพร้อม แต่คุณไม่พร้อม เพราะต้องรอครีมกันแดด ยี่สิบ นาที ใหม่ Nivea Sun Immediate Protection ด้วย Advanced Physical ปกป้องทันทีที่ใช้ ไม่ต้องรอ
พร้อมหรือยังเพื่อนแป๊บนึง
Nivea Sun Immediate Protection
ทานคู่กันนะคะ ฝาขอ
เดี๋ยว เต้นให้ดูก่อน
มา ยูนิส น้ำผักผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อยากเปลี่ยนฝันร้อนๆแบบนรกเป็นสวรรค์ในรถติด Extra Cold ฟิล์มกันร้อนระดับ Extra จากอเมริกา
แดดมันร้อน หน้ามืด ตาลาย ใช้ เสียงเพียวอิ้ว
ไม่ต้องกาวไม่ต้องคันไม่ต้องร้องเจ๊กเจี๊ยก
ตราช้างแมมมอสชุดนักเรียนตราช้างแมมมอสทันสมัยใส่ใจคุณภาพ
ถ้าช่างเลือกสักนิดก็ไม่ต้องโทษเทวดา เลือกสีนิปปอนวินิเล็กซ์ไฮบริดชิลทุกอณูสี แทรกลึกถึงเนื้อปูน ทนแดด ทนฝน ทนเช็ดล้าง สีนิปปอนวินิเล็กซ์ไฮบริดชิลสีทนของคนช่างเลือก
ฉันไม่ยอมให้ความแข็งแรงของกระดูกเสื่อมสลาย แต่ยังรู้สึกเหมือนมีบางอย่างหายไป
ใหม่แอลลีสูตรเข้มข้นมีแคลเซียมมากกว่าถึง สี่ เท่า ของเครื่องดื่มนมสูตรปกติ
มั่นใจเต็มที่ค่ะ
ใหม่อัลลีสูตรเข้มข้น
เขาสร้างมันขึ้นมาเพื่อกวาดล้างเหล่าร้าย ด้วยอาวุธไฮเทคที่พร้อมทำลายทุกสิ่ง เร็วกว่าแสงแข็งแกร่งดุจยอดมนุษย์อภิมหาภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟซูเปอร์ฮีโร่ความยักษ์แห่งปีไอรอนแมนมหาประลัยคนเกราะเหล็ก สามสิบ เมษายน
วันนี้ผู้บริโภคไทยได้ทั้งข่าวดีและข่าวร้ายจากที่ประชุมครม.นะครับในขณะที่ข้าวถุงราคาถูกน่าจะดำเนินการได้ภายในสองสัปดาห์ แต่น้ำตาลนั้นขึ้นราคารวดเดียวนะครับห้าบาทติดตามรายละเอียดในข่าวภาคค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกา